สวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะกับ k'hyong นะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอักษรนำกันนะคะ มีใครทราบไหมเอ่ยว่าอักษรนำคืออะไรอ่าถ้ายังไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย อักษรนำนะคะคือพยัญชนะสองตัวเรียงกันนะคะ ผสมสระเดียวกันนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ก็คืออักษรนำพยางค์เดียวนะคะ ส่วนลักษณะที่สองคืออักษรนำสองพยางค์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็คืออักษรนำพยางค์เดียวนะคะ คือคำที่มีหอนำนะคะ แล้วก็คำที่มีอนำนะคะ เรามาดูชนิดแรกกันเลยนะคะ คือคำที่มีหอนำค่ะ หอจะนำพยัญชนะทั้งหมดแปดตัวนะคะ ก็มีพยัญชนะงองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ วอแหวน มอม้า และลอลิงค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ หอนำงอนะคะ ได้แก่คำว่า เหงา แหงน หงุดหงิด เนื้อ หอนำยอนะคะ ได้แก่คำว่า หญิง ใหญ่ ย่า หอนำนอนะคะ ได้แก่คำว่า หนาว หนวด เหนื่อย หนอน เหนือ หอนำมอนะคะ ได้แก่คำว่า หมอ หมวก หมา หมด ไม้ หม้อค่ะ ต่อไปนะคะ หอนำยอนะคะ เช่นคำว่า โยก หยด หยิบ หยอก และหยุดค่ะ ต่อไปนะคะ หอนำรอเรือนะคะ เช่นคำว่า หรือ หรูหรา จิ้งหรีด เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ หอนำลอลิงนะคะ เช่นคำว่า หลับ หล่อ เหลือ เหลือง โหล ไหลค่ะ หอนำมอนะคะ เช่นคำว่า หวัด หวัง หวาน ไหว้ หวุดหวิดค่ะ ชนิดที่สองนะคะ ก็คือคำที่มีอนำยอนะคะ จะมีทั้งหมดสี่คำในภาษาไทยด้วยกันนะคะ ได้แก่คำว่า ยา อยู่ อย่าง อยากนะคะ นักเรียนลองออกเสียงไปพร้อมครูดูนะคะ ยา อยู่ อย่าง อยากค่ะ ลักษณะที่สองนะคะก็คืออักษรนำสองพยางค์ค่ะ ก็คือพยัญชนะตัวแรกของคำนะคะ จะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังนะคะ จะอ่านออกเสียงหอนำตาม ที่สระผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อักษรนำสองพยางค์นะคะ ได้แก่อักษรกลางนะคะนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีอักษรสูงนะคะนำอักษรต่ำเดี่ยวเช่นกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ อักษรกลางนำอักษรต่ำเดี่ยวนะคะ ตัวอย่างเช่น ปรอดนะคะ อ่านว่าป้ออะปะ หอนำรออดอรอด อ่านว่าปลอด ปลอดนี้มีไว้วัดไข้นะคะ ตลาดนะคะ อ่านว่าต้ออะตะ หอนำลออาดอลา อ่านว่าตลาด ใครชอบไปไหมคะ ไปซื้อกับข้าวประมาณนี้นะคะ ต่อไป คำที่สามนะคะ อร่อยนะคะ อ่านว่าออะอะ หอนำรออยอร่อยไม่เอกร่อย อร่อย เห็นไหมผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังรับประทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูอักษรสูงนำอักษรต่ำเดี่ยวกันค่ะ คำแรกนะคะคือคำว่าขนม อ่านว่าขออะค่ะ หอนำนออกมอหนม ไหนใครชอบกินขนมไทยไหมคะ k'hyong ชอบมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ฉลาด อ่านว่าชออะชะ หอนำรออาดอลาด อ่านว่าฉลาดค่ะ ห้อง k'hyong มีแต่คนฉลาดทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อไปคำว่าถนัดค่ะ อ่านว่าถออะทะ หอนำนออะดอหนัด ถนัดนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เขาถนัดเย็บผ้านะคะ นักเรียนถนัดอะไร เดี๋ยวลองไปค้นหากันดูนะ ว่าใครถนัดอะไรค่ะ อ่า เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำการอ่าสรุปเรื่องอักษรนำอีกทีนะคะ อักษรนำนะคะก็จะแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะนะคะ ก็คือลักษณะที่หนึ่งนะคะ อักษรนำพยางค์เดียวนะคะ ก็คือคำที่มีหอนำนะคะ เช่นคำว่าหนู กวาด หมด หญิง เหลืองนะคะ ส่วนคำที่มีอนำนะคะ มีอยู่สี่คำนะคะ ก็คือคำว่าอย่า อยู่ อย่าง อยากนะคะ ส่วนลักษณะที่สองนะคะ ก็คืออักษรนำสองพยางค์นะคะ ก็คือพยัญชนะตัวแรกจะอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะอ่านแบบหอนำนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ตลาดนะคะ ขนม สนุก อร่อย ถนน และสงบค่ะ เป็นยังไงคะ ยากไหมเอ่ย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำกิจกรรมที่ท้าทายกันเลยนะคะ ค่ะมาถึงช่วงกิจกรรมที่ท้าทายของเรานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะลองฝึกแต่งประโยคอักษรนำที่คุณครูอ่าสอนไปเมื่อกี้นี้นะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่ามีคำไหนบ้างนะคะ ให้นักเรียนลองแต่งประโยคมานะคะ ไม่ยากเลยคุณครูให้ ห้า ข้อพอนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะ ส่วนกิจกรรมที่สองนะคะ คุณครูเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของนักเรียนแน่นอนค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแผนผังความคิดเรื่องอักษรนำนะคะ แบ่งออกเป็นกี่ลักษณะนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างคำมา ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เรื่องอักษรนำยากไหมคะ คุณครูหยงว่าไม่ยากนะคะ แล้วนักเรียนสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะรอดูผลงานนักเรียนนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องทำอย่างเต็มความสามารถและออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหยงก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ